สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
บริษัท Mazda เซลส์ประเทศไทยจำกัด ได้ฉลองในโอกาสครบรอบ 20 ปีของ Mazda 6 Generation แรก เมื่อปีพ.ศ. 2545 ด้วยการเปิดตัว Mazda 6 ฉลองครบรอบ 20 ปี รุ่น Limited Edition รถยนต์นั่งแบบสปอร์ตซีดานระดับไฮเอนด์โดยเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าระดับพรีเมียม สำหรับ Mazda 6 รุ่น Limited Edition จะเป็นรถยนต์สปอร์ตซีดานระดับไฮเอนด์ที่เป็นการหวนกลับมาจำหน่ายในประเทศไทยอีกครั้งในรอบ 20 ปี โดยครั้งนี้จะนำเสนอในด้านการออกแบบของ Mazda 6 ฉลองครบรอบ 20 ปี ที่ได้รับการถ่ายทอดภาพลักษณ์ ความภูมิฐาน ที่ผสมผสานกันระหว่างความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและความหรูหราสง่างาม ในรูปแบบสปอร์ตซีดาน 4 ประตูเข้าไว้ด้วยกันครับ โดยรูปลักษณ์ภายนอกนั้นจะโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว และไฟหน้าแบบ LED ที่มากับหลังคาซันรูฟไฟฟ้า รวมทั้งยังติดป้ายสัญลักษณ์เพื่อบ่งบอกถึงความพิเศษในการครบรอบ 20 ปีของ Mazda ที่ซุ้มล้อหน้าด้านซ้ายและขวาครับ ขณะที่ภายในห้องโดยสารก็จะถูกตกแต่งอย่างปราณีตด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่หุ้มด้วยหนังสีแทน รวมถึงเบาะนั่งแนปป้าสีแทน โดยมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงคุณภาพจากโบสระบบแสดงภาพรอบทิศทาง 360 องศา พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย iActive Sense ครบทุกระบบ พร้อมตกแต่งด้วยสัญลักษณ์พิเศษ ครบรอบ 20 ปี ที่พนักพิงศีรษะตรงตำแหน่งเบาะนั่งคู่หน้า และชุดพรมปูพื้นในห้องโดยสาร และกุญแจรีโมทตามสีภายนอกของตัวรถ สำหรับขุมพลังการขับเคลื่อนของ Mazda 6 รุ่น Edition นั้น จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตร Skyactiv Generation ใหม่ พร้อมด้วยเทคโนโลยี Cylinder Deactivation อัจฉริยะ ที่เปิดตัวและแนะนำเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยระบบนี้จะสามารถคำนวณและลดการทำงานของกระบอกสูบได้ ตามความเหมาะสมในแต่ละช่วงความเร็ว จาก 4 สูบจะเหลือเพียง 2 สูบครับ ซึ่งจะส่งผลให้มีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่าถึง 14.3 กิโลเมตรต่อลิตร และยังให้พละกำลังสูงสุด 195 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 258 นิวตันเมตร ทำความเร็วได้สูงสุด 223 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยส่งกำลังทั้งหมดด้วยชุดเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า ที่มากับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Stop and Go และระบบปรับเพิ่มและลดความเร็วตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่งครับ สำหรับ Mazda 6 ฉลองครบรอบ 20 ปีรุ่น Limited Edition ที่จะนำเข้าทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่นนั้น จะมีสีตัวถังแบบพิเศษให้เลือกเพียง 2 สีเท่านั้นครับ คือสีแดงและสีขาว ซึ่งเป็นสีใหม่ ที่ผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีการพ่นสีขั้นสูง ซึ่งประกอบไปด้วยเกล็ดอลูมิเนียมที่มีความบางเป็นพิเศษ แต่มีความหนาแน่นสูง ด้วยการใช้เทคโนโลยีทากุมิโนริ โดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญพิเศษ จึงมีความงดงามและฉ่ำวาวอย่างมากในทุกมุมมองครับ สำหรับ Mazda 6 ฉลองครบรอบ 20 ปี รุ่น Limited Edition จะเริ่มเปิดให้จองสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ในงาน Motor Expo 2023 และโชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ โดยจำกัดจำนวนเพียง 100 คัน เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นครับ โดยจะมีราคาจำหน่ายประมาณการอยู่ที่ 2,400,000 บาทครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ